สาวบ้านก็ลู้เกี่ยวข้าวเป็นเดือฮอนบ่น้องฮอนแต่กระทนเนาะลูกสาวไห้สาวนาเนาะมันแท้เด้พาเลดแต่กะบ่ฮอนเนาะมื้อนี้อ่ะก็จะพาทุกคนไปเบิ่งสาวบ้านก็ลูเมืองซำเตอแขวงหัวพันกำลังจะเกี่ยวข้าวไฮ่อยู่ในบนดอยแต่ว่าตอนนี้เขาก็เตรียมจะเดินทางย่างไปเนาะเพราะว่ารถจักรเขาจะขึ้นไปบ่ได้อยู่ทางล่างของจอมภูสูงแห่งนี้เนาะรถจักรเขาก็จะจอดไปนี้ละจอดไปครั้งแต่ว่าเขาก็จะย่างเข้านี้เนาะเป็นบ่อนที่เขาเจ้าปลูกข้าวไฮ่อยู่ในบนดอยนี่แหละอยู่สูงสันเนาะทางเทิงจอมภูนี่เลยไปเป็นเรื่องเขาก็จะติดตามส่งไปนำกันนะทุกคนเนาะเขาก็จะย่างไปนี้ได้เนาะรถจักรเขาก็จะจอดนี้ปะไปเนาะนี่น้ำห้วยที่ไหลออกมาอย่างได้สบายทุกคนช่วงระยะก่อนน่ะน้ำออกมาแห้งเลยเฮ็ดให้ทะลุลิ้นออกมาได้ดินเจือนออกมาแล้วก็ตั้นนี้แถวนี้โอ้น้ำท่วมแห้งเลยตอนนี้เขาก็จะเดินทางเขานี้เนาะเขานี้แหละโอ้น้ำนี่เซื่อเลยดีเนาะน้ำนี่เซื่อแห้งคือจะเย็นดีเนาะน้ำห้วยอ่าคักแท้เนาะน้ำห้วยชาวบ้านก็รู้เขาเจ้านี่ก็จะเป็ดไหอยู่เถิงนี่ไล่ได้บอนอยู่หากินนี่รถจักรเขาก็มาปะไปแถวนี้นะรถจักรเขาโอ้อยู่ทางกว้างหันก็จะมีนาเลยเนาะมีนาแล้วก็มีไหเขาเจ้ามาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่เขตนี้แหละนี่ก็จะย่างเข้าไปนี่ละไปเบิ่งเขาเจ้าเกี่ยวเขาไหเนาะเพราะว่าช่วงระยะที่เขาเจ้าน้ำหั่นน่ะเขาเจ้าน้ำมันเบาเสียงก็มาเด้มาเบิ่งเขาแต่ตอนนี้เขาก็จะไปเบิ่งเขาเก็บผลปลูกเนาะโอ้อากาศนี่เย็นคักแท้ว่าเนาะอากาศนี่น้ำห้วยนี่ก็เซ่อดีชาวบ้านก็รู้นี่เขาเจ้ามาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไล่ได้ทางนี้โอ้มีนาได้นี่ทางนี้นาอยู่กลางหอมภูเขาเนาะโอ้นาบ่อนนาน้อยๆอยู่นี่บ่อนเฮาจะไปเนาะทุกคนก็บ่อนเฮาจะไปจะขึ้นนี้ละทางเส้นนี้ละขึ้นจอมภูเทิงพูนละนี่ก็คือนาเขาเจ้าโอ้น้ำนี่เย็นสะดวกโอ้เขายังบ่หอบแน่เนาะยังบ่หอบ โอ้น้ำนี่สะดวกดีโอ้ป่าน้อยเอ๊ะแถวนี้นะโอ้คักแท้ปูป้าน้อยนี่ป้าน้อยหลายแท้ไรบ้าเนาะอ่าป้าน้อยเอบ่นาเข้าเจ้าเนาะนำได้ตลอดปีเลยเข้านาเนาะเข้านาบ่อนนาน้อยๆอยู่ในหอมฟูเขตเฮานี่จะมีฟูเข้าสูงสันไล่บ่อไล่แห้งแต่ว่าบ่อนเริ่มมีเพียงเพียงเขาเจ้าก็มาเฮ็ดอันนี้แหละมาตีนาเป็นนาเนาะเฮ็ดนาบรรยากาศทุ่งนาแล้วก็จะเกี่ยมขึ้นใต้ใต้ภูเส้นนี้ไปเนาะใต้ภูเส้นนี้ทางเส้นนี้ไปขึ้นเมื่อห้าเขาเจ้าเมื่อเบิ่งเขาเจ้าเกี่ยวเขาไห้ก็คือเศร้าออดเนาะถึงนี่แหละโอ้มีน้ำออกน้ำภูเข้าเขาจะกินสบายเลยล่ะเบิ่งเนาะนี่โอ้คือจิคักเนาะโอ้งามและบรรยากาศคักเนาะอากาศก็เย็นแดนนี่ก็คือวันที่สองของเดือนสิบเอ็ดแล้วเนาะสองพันยี่สิบสี่ทุกคนนี่เราก็จะขึ้นนี่แหละใต้ทางเส้นนี้ขึ้นไปเนาะขึ้นไปตามภูลุยเลยโอ้ทางสันอีลี่เนาะเขาจะเอ็ดคันไล่ขึ้นนี่นี่สูงสันอีลี่เลยทุกคนเอ้ยเนาะโอ้บ่าวเสียงขึ้นว่าก่อนจะได้กินเขานี่ก็คือจะลำบากสมควรเนาะนี่โอ้บ่าวเสียงขึ้นมาก็รู้สึกว่าเหนื่อยแห้งเลยเด้แต่ก็อยากให้ เอฟ ซี ทุกคนได้เบิ่งนี่แหละเนาะจะได้ขึ้นมาเขาจะเอ็ดคันไล่ขึ้นเลยเด้จะขุดเป็นรูปเป็นรูปเป็นรูปขึ้นนี่ทุกคนโอ้เฮานี่ยางลาก็เฮงซะแล้วจากน้อยเข้าแองคนเขาคนนำมาทุกคนเอ้ยเนาะนี่แหละคือวิถีชีวิตของชาวป่าชาวดอยโอ้รู้สึกว่าสมควรเนาะทุกคนเลยการย่างขึ้นมาไห้ของสาวหวานก็รูนี่โอ้เขาเจ้าจะขุดหองขุดหองน้ำแน่นี่เวลาฝนตกมาน้ำจะไหลลงมาหองละว่ายนี่โอ้ยังใกล้โอ้หอมกินหอมกินของเขาเนาะนี่เก็บจะฮอตแล้วว้ายย่างไปต่อเลยโอ้มือแห้งเขาจะทางทางข้างแน่เอ็ดทางมาละเอียดเลยมาบอนไหของเขาเจ้าโอ้ปูเขาปูเขาไหอยู่ในบนดอยเนาะนี่ฮอตแล้วเด้โอ้โอ้งามแต่เขาเขาเนาะเขาเกี่ยวเป็นฟอนเป็นฟอนโอ้เกี่ยวแล้วเด้อไอ้นี่เกี่ยวแล้วโอ้สูงสันขนาดเลยว่ะเที่ยงไห โอ้งามแต่เขาเขานี่เขาไหโอ้คักมิดเยอะๆซะเขาแดงบ่นี่โอ้เขาว่างามๆทุกคนเกี่ยวเราจะตากไว้มันแห้งเขาเจ้าจะหอบเนาะหอบไปปั่นนี่โอ้กลิ่นหอมแท้เด้เขานี่บรรยากาศอยู่ในไหของสาวบ้านก็ลูเมืองซำเตอแขวงหัวพันเนาะเฮาก็จะย่างขึ้นนี่แหละสุดจอมภูนี่จะเห็นเขาเจ้าเกี่ยวอยู่ทางนั้นบ่ไปเบิ่งนำกันเลยทุกคนภูสูภูสูงชันขนาดเนาะป้อมฝูแถวนี้มันเขาจะปลูกเขาไฮไล่เลยเขาจะขึ้นมาทางเทิงจะชมวิวเบิ่งบรรยากาศเบิ่งโอ้คักแต่ก็ค่อยไปเนาะค่อยๆไปเพราะว่าต่างชันทางน้าเฮานี่ยังบ่เกี่ยวเนาะทางภูทางเนินนี่เขาเจ้ายังบ่เกี่ยวเลยเรื่องอุ้มตุ้มสีทองกังจอมภูโอ้ทางเทิงก็ยังบ่เกี่ยวเนาะยังบ่เกี่ยวลมบีบีอากาศเย็นจ้อยชมวิวบรรยากาศไปพร้อมเลยทางนี้เราก็จะเลี้ยวเห็นเขานาแล้วก็บ้านเขาเจ้าเนาะอยู่ทางนั้นวิวสุดยอดเลยเนาะอากาศลมเย็นจ่อยๆเลยอู้คักแท้สาวดอยบ้านเฮาคักขนาดเลยเนาะมาเบิ่งเขาเจ้าเกี่ยวเขาไหอยู่ในภูสูงชันขนาดคักเลยไหสาวออดนี่เขางามแต่เนาะตึบดีเลยเบิ่งฟอนเขาเขาเจ้าเนาะโอ้คักนี่ก็คือชาวบ้านกอลูเมืองซำเตอแขวงหัวพันเนาะเขาเจ้าฮอได้ลูกเก็บเกี่ยวเขาไหไหของสาวออดโอ้ยงามคักขนาดเนาะในบรรยากาศคักเลยอากาศก็เย็นดีเด้ลมเย็นจ่อยๆก่อนจะขึ้นมาฮอดนี่ก็บ่ธรรมดาเนาะโอ้หลายคนเนาะเขาเจ้าสามัคคีเลยเฮาเลี้ยวมีความสามัคคีเฮาช่วยเหลือเสริมกันและกันเนาะเฮาจะมามื้อนี้เฮาจะมากินข้าวนำเขาเจ้าอยู่ในเที่ยงไหนี่แหละเนาะอยู่ในตูบ ฟ้าแลดแต่กะบ่ฮ้อนเนาะมื้อนี้อ่ะ คักอีหลีเลยทุกคน เขาไห้นี่คือบ่งามแท้งามบาเนาะเบิ่งบรรยากาศ อยู่เหนือเขาเจ้าก็เกี่ยวนี่โอ้อยู่อยู่บ้านอยู่เฮือนของสะของประชาชนนี่มิดจ้อยเลยแหละเนาะ เขาเจ้าคือว่าต้านเอาว่ะ บ่ได้เกี่ยวว่ะ
ตานป้อนข้าวเหนียว
ต้านเอาเขาแนวโอ้เลือกเอาแม่นบ่
เออ อันนี้เขาป้อนแหง
เออเขาเจ้าจะเลือกฝนแล้วปลูกเนาะเอาไปเอ็นแนวพันธุ์ปลูก เบิ่งดูโอ้ งามแท้งามบ้านเนาะเขานี่เนาะ
อืม
โอ้ยัดแต่ทุกคนเอ้ยเนาะ
ลมเม็ด
นี่แหละคือความสุขของ พ่อแม่พี่น้องประชาชนบ้านเฮานะที่ว่าเขาฮอดยามเก็บเกี่ยวในนี้เขาเจ้ามีความสุขที่สุดคือเอาเขาขึ้นขึ้นเรา
ไปอยู่กระตุ้มบ่ฮ้อนบ่ ลม
เอิ้นแนวเขาเลยนี่นะ
เขาว่าเขากัมพูเชีย
เอิ้นคำเขากัมพูเชียโอ้เอามาแนวพันธุ์มาใกล้แท้ว่ะ
เอ้าเขาก็อ้วนตันจืด
เนาะแต่ว่าขึ้นกับภาษาท้องถิ่นเฮาเนาะ ก็สูงแท้สูงว่าเนาะ
อืม
เกี่ยวอ๋อแต่ว่าอันเออแห้งแล้วก็หอบเนาะ
เออหอบเรื่องยันพ้น
เอิ้นแนวเขาเลยพ่อเฒ่า
เข้านี่นะ
เจ้า
เขานั่น เขาปิด
เขาเอิ้นเขาปิดเนาะบ้านเฮาเอิ้นเขาปิด ปีกายนี่พอก็มาเฮ็ดเฮ็ดไห้อย่างนี้บ่
เออ
ไล่ๆจักเป้า
ใน เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเป้าป้าเบิ่งเขาก็งามๆเนาะ เขายัดแท้
กายลมเฮงอ่ะกายอันนี้มันลมมันลมอ่อนอ่ะ
ปีกายน่ะ โอ้ม่วนแท้เนาะ
มันดี
ออนซอนกับบรรยากาศเด้หลายคนเนาะ ทางฮอตก็เลยเขาอันไห้พ่อเฒ่าน่ะ
กานี่
กระเทิงขึ้นมาเนาะ
เออกักต่อเยอะๆ
โอ้ กากระต่อเยอะๆมาโอ้ยังเอ๊ะละบ่
เอ้ลงตัวอีกลง
ป้าโถโถโถคักแท้
นี่ล่ะลงหางเตอ
มื้อนี้ก็ได้โอกาสมาเบิ่งสาวบ้านก็รู้เนาะอนุญาตพอซื้อหน่อยเด้อ
บ้านแช่
ซื้อบ้านสายอยู่ที่บ้านก็รู้เมืองสำตุแขวงหัวพันเลยมาเฮ็ดไห้อยู่นี่หลายปีได้เนาะเฮ็ดนี่
สองสามปีปีนะ
สามปีเด้อป้าเขางามๆมาเบิ่งนี่ จะได้ข้อข้อเขานำเพิ่นไปกินแล้วทุกคน <laughs> แต่ว่าขี้คร้านมาเฮ็ดแต่ว่าข้อเขาเขาเจ้าว่ะ อันนี้อันสามัคคีเดียวป่ะพ่อ
เออทำคีเดียว
ป้าบ้านเฮายังสามัคคีดีเนาะ
อ้าวนี่ฮะสมุนเฮาไรออกมา
โอ
บ่มีอ่ะนะ
้
ตัวผมเมียเขามีเจอไปขึ้นหรือไปเขาเฮียนเขาวัดบ่
เจ้าเจ้าเจ้า มื้อนี้นี่จะแล้วบ่
บ่แล้ว
บ่แล้วเนาะ
คันว่ามาเม็ดหวานใช่ยังชุมือใช่มาสามสิบ
อ๋อคันว่าคันเหือเข้ามามามืดหวานเลย
เออเขาก็มา
โอ้คักแท้เนาะ
เขาเพื่อเขามาเขามีเจอแล้วไปขึ้น
เจ้าเจ้าเจ้าในนึงเฮาจังไปเบิ่งเขาเจ้าเกี่ยวเนาะมีผู้สาวงามๆมีลูกสาวพอได้เนาะ
เออ
<laughs> เออคักเนาะไป
เจ้าก็เข้าโรงเรียนอยู่
ติดตามชมนำบ่าวเสียงได้เด้อมีผู้สาวได้งามๆเกี่ยวเขาหั่นแหละเนาะ ความเบิกบานม่วนซื่นนี่ก็ความภูมิใจที่สุดก็คือยามฤดูเก็บเกี่ยวเนี่ยเนาะ
ช่วงก้อนนั้นมันเพหลมงามอะ
เกียงไหโอ้กินเขาก้อนน่ะเนาะ <laughs> คักเลยเนาะอยู่ในตู้ไผ่เกี่ยมปอแล้วเขาแนวเจ้าน่ะยังวะ
เอาสามเอาสี่ห้าบาทตึง
เอาสี่หาว่าตึมเนาะโอ้ยนี่นี่ก็คือการต้านเนาะคักแต่เขาต้านง่ายเนาะ
อืม
ไปห่อเขาจังท่ายเอาแม่
มันห่วงเยอะ
ห่วงเยอะเนาะอ้อนซอนเด้เขาไหเขาเจ้าทุกคนเลยบรรยากาศแบบนี้ที่หาชมได้ยากเพราะว่าตามฤดูได้ปีนึงก็มีเทื่อนึงประมาณนี้นะเนาะ
ไปไป
โอ้กินน้ำกินน้ำเนาะพักกินน้ำแม่นบ่ <laughs> เสื้อบัวในนี้เลยว่ะ <laughs> ชมวิวบรรยากาศของบ้านกอลูแต่เขาเจ้ามาเกี่ยวเขาไหโอ้อ่อนสอนกับบรรยากาศ อากาศก็เย็นดีเลยพัดลมแห้งเนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่งไม้พัดผิวย้อยๆโอ้คักเลยเนาะนี่ก็คือความสามัคคีที่บ่าวเสียงท่ามเขาเจ้าว่าบ่ได้จ้างได้อันนี้ก็คือการช่วยเหลือของชาวบ้านเขาเจ้าเนี่ยยังมีความสามัคคีดีที่สุดเลยได้เพราะว่ามื้อนี้นี่มาเกี่ยวเขาเฮือนนึงแล้วมื้ออื่นเนี่ยจะไปเกี่ยวเขาเฮือนนึงสินะมีความฮักแพงแล้วก็ความสามัคคีดีเลยนะมีผู้สาวได้ได้เกี่ยวเขาทางนั้นบ่เสียงจะไปจะพาทุกคนไปเบิ่งเนาะเบิ่งผู้สาวเกี่ยวเขาไหโอ้ลมเย็นดีแท้เนาะอากาศคักเลยทุกคนเอ้ยนี่แหละคือความหมายว่าประชาชนบ้านเฮานะยังมีความสามัคคีฮักแพงอย่างแน่นหนาอีหลีเลยนะคือบ่อนอื่นเนาะบางบ่อนนี่เขาเจ้าส่วนใหญ่เขาเจ้าจะซื้อให้งานจ้างเนาะจ้างแต่ว่าบ้านเฮานี่โอ้ยอมรับเลย แล้วบ่เสียงจะไปสัมภาษณ์เขาเจ้าเบิ่งเนาะว่าต้นน้ำไหหั้นนะบ่เสียงก็มาถ่ายได้เนาะมาถ่ายนั่นก็คือว่าความสามัคคีคนหลายที่ว่ามาตอนนั้นก็คือเดี๋ยวนี้แหละเนาะตอนนี้ก็เก็บเกี่ยวผลปลูกเนาะเขาไหบรรยากาศโอ้คักเลยนี่ม้วนเถอะเด้อเนาะบรรยากาศคักฟ้าแลดแห้งแต่กะบ่ฮ้อนเด้ลมเย็นวีดวีดวีดไปเลยเด้อไหวเนาะเขาเจ้าเกี้ยวนี่ไหวเด้มีความชำนาญอีหลีเลยโอ้ทางนี้มีผู้สาวได้ว่ะ <laughs> เคยมาเกี่ยวมาเคยมาถ่ายเลยเนาะบ่าวเสียงเคยมาถ่ายผู้สาวแต่ว่าตอนนี้อากาศร้อนแฮงยังเสื้อกุ๊บ <laughs> บรรยากาศม่วนดีๆเนาะยิ้มแย้มแจ่มใสเด้อทุกคนผู้สาวเนี่ยอารมณ์ดีที่สุดเลยมื้อนี้นะสามสาวงามๆแล้วบ่าวเสียงจะมามาเบิ่งเนาะมาเบิ่งผู้สาวเกี่ยวเขาลองก่อนเป็นแนวเลยผู้สาวคอยเนอะอย่าอย่าเฮอกิ้งผู้ได้
นี่นะ
สาวบ้านก็รู้เกี่ยวเขาเป็นเดือฮอนบ่น้องฮอนแต่กระทนเนาะลูกสาวให้สาวนาเนาะมันแท้เด้ผู้เหลือเลยจะเป็นผู้อันผู้ครอบครองเจ้อของน้องเนาะมันป้านี่ผู้สาวบ้านเฮา <laughs> นี่แหละความรู้คือความรู้มั่นของผู้สาวบ้านเฮาทุกคนเวลาเขาเจ้าพักเหียนเนาะแล้วเขาเจ้าก็มาช่วยพ่อแม่ได้คือความน่าฮักที่สุดเลยเนาะเป็นแบบวิถีชีวิตของบ้านๆแท้ๆเลยทุกคนเนาะเพราะว่าเขาจะรู้มั่นเนาะเรื่องการซอยเวียกพ่อแม่เนาะน้องน้องออสมื้อนี้แม่นพักเหียนแม่นบ่โอ้เนาะพักเหียนแล้วก็มาช่วยพ่อแม่แม่นบ่โอ้ยเดี๋ยวมั่นบัดนี้สาวบ้านเฮานี่นะ <laughs> สู้เนาะนี่ก็คือคือความอยู่รอดว่าซั่นซะเนาะหาอยู่หากินตามธรรมชาติเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอืมผู้เด้อเด้จึงสิได้ไปเป็นนั่นคู่ของเจ้อน้องคนนี้เนาะมันอีหลีเลยเด้อ <laughs> น้องออสอันต้นต้นอันปลูกบ่เสียงก็มาทายเนาะอืมมันยามนั้นก็มีความสามัคคีดีเลยเนาะแต่ว่ายามนี้เห็นหลายคนนี่ก็ความสามัคคีบ่เนาะแม่นเนาะโอ้ซอยเดียวเสิงกันได้กันแม่นบ่เกี่ยวเขาก็ไวใจก็ข้าวสะอาดเด้อว่าซั่น <laughs> สาวบ้านเฮานี่แนวนี้เลยเนาะปีกายได้จักเป้าน้อง
ได้เก้าสิบ
ได้เก้าสิบเป้าโอ้ทุกคนเนาะได้เก้าสิบเป้าหรือว่าเก้าสิบกระสอบหลายๆอีหลีเลยเนาะเพราะว่าบ้าเสียงมาเบิ่งในนี้น่ะเขานี่งามงามซะเนาะเป็นน้ำไหของคนงามเลยบ่
เขินอ่ะ
<laughs> เขินน้องน้องเขินเหมือนว่าเนาะนี่อย่าปะเลยอันนี้เนี่ยเกี้ยวเด้อ
เอ้ยล้างแล้วยิงบ่
อากาศเย็นเนาะสะออนยังเข้าเฮียนน้องเด้อ
หมอสี่
หมอซี่เนาะสาวหมอซี่เด้อเมื่อเขาอยู่ซัมเตอร์ได้เนาะเขาอยู่ตัวเมืองไงเนาะอ่าผู้งามอีหลีเด้อเกี่ยวเขาไห้บักไวๆอากาศเย็นแห้งทุกคนเพราะว่าลมพัดเนาะลมพัดเบิ่งวิวก็งามเนาะเฮาจะเลี้ยวมาทางนี้นี่เห็นนั่นบ้านเฮือนเขาเจ้าสะออดคือว่าบ่าวผู้ว่ามาเกี่ยวซอยป่ะ
อืม
<laughs> บ่มี
บ่มี
บ่มีโสดเด้อเพิ่นว่ายังโสดเนาะอ้ามันอีเด้อน้องฮอนยามคนเขาเมื่อเฮือนนี่เฮ็ดได้เลยเมื่อเอาเมื่อ
เป๊ะ
เปเอาว่ะ
เป๊ะลงปู่
เอาซ้ายเปเนาะเปลงภูเลยบ่โอ
มาเปิดซันเจอร์มาเป็นจอยเลยเนอะ
้ แน่เพิ่นว่าผู้ใดสนเจอมาสวยน้องแด้เสียเนาะนี่ความรู้มันของสาวเขตดอยคือแนวนี้แหละทุกคน
เปิดซันเจอร์มาเป็นจอยเลย
โอ้ยวิวงามเนาะ
เอากองมันยังไงจะโชว์
สาวออเด้อยิ้มมาทางนี้ได้เด้อ
เรียงหลัง เดี๋ยวอะไรยุบเลยท่านเท่าไหร่ยุบท่านเลยเนาะ
คักไรเนาะบรรยากาศแบบนี้ที่ห้าสมได้ยากทุกคนก่อนบ่าวเสียงจะขึ้นมานี่นะ ธรรมดาเด้อทุกคนเนาะเพราะว่าภูสูงสันอีหลีเนาะ นี่ สาวออดอันบ่ได้นอนไหพี่วะ บ่ได้นอนเนาะเพราะว่าคือเฮือนเนี่ยเนาะ มาแต่เช้าจักโมงมา กี่โมงน้องมาประมาณหกโมงแต่เช้าว่ะ โอ้ถ้าผู้เรือมาเป็นเคยตื่นสายนี่ก็สิบ่ทันพอเท้าแม่เท้าได้มาไวเลยเนาะ สาวออดกี่โมงพักนะ
สิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงเขาจังสิเช้าเนาะ
หนึ่งโมง
สิบเอ็ดโมง
ไปในนักเที่ยว
โอ้ยสมบิวไปฟอร์มเลยทุกคนเอ้ยเนาะ
อะไรกูเกี่ยวเขาไหล
สมบิวงามๆ
นี่แหละกูไปแล้วแม่
ความรู้มั่นของเขาเจ้านะตอนนี้ก็ถึงถึงเวลาพักแล้วเนาะ สออดกินเขาอยู่ไหพี่บ่ะ กินเขาอยู่เฮือนว่ะอ๋อ เจ้าเหมือนกินเขาอยู่เฮือนเนาะ นี่ถึงเวลาพักแล้ว อันนี้เกี่ยวก้อนบ่ะสะออด เกี่ยวก้อนเลยเป็นหอบก้อนเนาะ อ๋อ โอ้ยมันแท้สาวออดนี่เนาะ ตอนนี้เอามากล้องไปวะ
อืม
โอ้มากล้องทีนี้เราจัง เวลาปั้นนะเห็นน่ะเลย
เวลาปั้นก็ทกออกตามดวงมัน
อ๋อเวลาจะเอาจักมาปั้นบ่น้องหรือว่าเนี่ยเลย
เอาจักมาปั้น
เอาจักขึ้นมาปั้นป้าเวลาเอาขึ้นมาเนี่ยเลยห้ามขึ้นมาวะ โอ้ ความพยายามของสาวหวานแท้ๆเลยเนาะ นี่แหละคือความดุมั่นของเขาเจ้าทุกคนก่อนจะได้กินเขาเนาะ นี่ ตอนนี้ก็เกี่ยมกลับเลยบ่กลับเหือนนะนี่ บ๊ายบาย เก็บเขาเก็บ
น้อยนี่ก็ได้
เพิ่นเก็บหอบเขาแล้วมาพักเนาะพะเฒ่าเนาะ อันนี้อันนี้อันนี้อะไรนี่อ่ะบังบังควันนะบังเด้อ
กองฮิต
กอกฮีดนะอ๋อ
ความเบียดแล้วตวด
ว่าเบียดนะนี่ไรภาษาเบียดอีกเนี่ย
ไล่เก็บออกจากตา
<laughs>
ของเราชุ่มเขาโอ้ยสิยิงธง
ยิงธงเนี่ยภาษามงก็ได้เมื่อพอ
นี่ก็เฮียงยิบอ่ะตีขวานเจ้า
<laughs> ม่วนเนาะ
มึงลงกินข้าวไก่
ก็จะเกี่ยมกลับแล้วเนาะเพราะว่าเฮาก็มาเบิ่งเขาเจ้าเกี่ยวเขาหน่อยนึงแต่ว่าถึงเวลาพักแล้วเนาะอากาศร้อนแห้งแล้วก็ทงไห้เขาเจ้านี่โอ้ตามสันภูนี่แหละ นี่ไล่แท้ไล่ว่าเนาะทางเหนือนี่ก็ปลูกเขาเมิด เวลากลางคืนเขาจะก็มานอนพักอยู่พี่แหละเนาะได้บรรยากาศคักเลยทุกคน เวลาคนเขาเมื่อนี่ก็เลยเป้เอาเนาะที่เฮาถามซาออสเมื่อกี้แบบเป้เมื่อเด้อ ตามสันภูนี่แหละ คักอีดีทุกคนเนาะ ยามนี้ก็ยามฤดูเก็บเกี่ยวยามนี้เนาะยามฤดูเอาเขา ประชาชนบ้านเฮานี่เวลา ฟูมเจอที่สุดคือเอาเขานี่แหละเมื่อฮอตเราฮอตเหือนสินะ แล้วก็ ออนซอนกับบรรยากาศคักเลยทุกคนเนาะ บ้านเฮานี่สนุกสบาย ไปด้านหนึ่งทุกคน เพราะว่าเฮาเฮ็ดไรเขาเนี่ยนะมีแต่ซอกอาหารการกิน ง่ายเนาะตลาดก็ใกล้แด่ เขาเจ้าอยู่แบบนี้ก็สนุกสบายที่สุดเลยเพราะว่าเรื่องอาหารการกินเขาเจ้าจะซอกตามธรรมชาตินี่ที่ เป็นส่วนเยอะเลยว่าซั่นซะเนาะยังมีฟูฟ้าป่าเข้าแบบนี้แหละ นี่ สัตว์ปูสัตว์ป่าในเรือก็มีเนาะแล้วก็ห้วยน้ำก็ยัง สะดวกสบาย อาหารการกินโอ้ยคักทุกคนเลยเนาะ กลับก่อนเด้อ
เออไปโชคดี
ไปถึงเวลากลับแล้วเนาะทุกคน
ลงกินข้าวซะจังไปกระสนามมัน <laughs> จังตัดอ้อยให้มันดื้อ